สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลัง
แจ๋
แจ๋วต้อนรับ
แจ๋ว
ว
เทศกาลตรุษจีนแบบนี้ด้วยสิ่งดีๆกันดีกว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปนะคะ ไปกินไปชิมอาหารนะบอกเลยแต่อยู่ในบรรยากาศบ้านเก่า
โอ้โหเหมาะเลยย่าเนี่ยมีร้านในใจเยอะเลยบ้านเก่าของย่าเยอะมาก
ย่าโตมากับบ้านเหล่า
เลือกไม่ถูก
กลับบ้านเก่า
นี้
ใช่ตอนนี้ก็อยากจะกลับไปบ้านเก่าไปเที่ยว
ย่าไปก่อนได้
ไปคนเดียวนะ
ไปกิน
เลย
เฮ้ยไปด้วยกันสิพวกเรา
ไม่เป็นไรแพทกับบูมอยู่นี่ให้ย่ากลับบ้านเก่าไปก่อน
ใช่
แต่บ้านเก่าที่เป็นแบบร้านอาหารสวยๆเยอะวันนี้
อ่
นี่
พี่ก็จะพา
า
วันนี้บอกเลยนะว่าไม่ต่ำกว่า100
ไปอ่ะ
ปีทั้งนั้นคือถ้าแบบอย่าง100
โอ้
ปีก็คือ3 generation ใช่ป่ะ
ใช
ใช่
่
คือพรุ่งนี้เราก็พาพ่อแม่เราไปเที่ยวได้ เขาอาจจะได้นึกถึงบรรยากาศแบบ
จริง
เฮ้ยเขาโตมาในบ้านแบบนี้
ย้อนยุคถูกเห็นด้วย
และที่สำคัญนะ อาหารอะอร่อยมากๆด้วย
ในฐานะที่ย่าก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
โอ้โห
เจอบ้านเก่าก็เยอะตามอายุแบบว่าเพิ่งจะแบบ30 ปลายๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ย่าก็จะขอพาไปก่อนละกันร้านนี้อยู่ในบ้านเก่าสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะเดิมเนี่ยถูกใช้เป็นเรือนหอเพราะฉะนั้นที่นี่บรรยากาศ
ต้องสวยสิ
โรแมนติกมากส่วนอาหารเป็นสไตล์แบบไทยโบราณแบบตัวบ้านเลยบรรยากาศดีมากไปร้านวรรณโกวิทค่ะ
อาหารต่างๆ คือเป็นอาหารไทยโบราณนะคะเป็นขนมจีนซาวน้ำหรือปั้นคลิปนึ่งไส้ปลา มีกรอบโบราณนะคะ คือข้าวแช่ของเราเนี่ยค่ะ รับการตกทอดมาจากรุ่นคุณทวดช่วงสงกรานต์หรือช่วงเมษาหน้าร้อนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบทุกคนก็จะรู้ว่าบ้านเนี้ยจะทำข้าวแช่ ขอเชิญทุกท่านนะคะลองมาทานอาหารไทยโบราณจริงๆที่มีรสชาติดั้งเดิมจริงๆนะคะขอเชิญได้นะคะ
โอ
ร้านนี้นะคะบ้านวรรณโกวิทเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีอายุกว่า130
้
ปีนามสกุลวรรณโกวิทเนี่ยเป็นนามสกุลพระราชทานตัวบ้านสร้างขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่ 5 ต่อมาบ้านหลังนี้ถูกใช้เป็นเรือนหอของหลวงสุนทรนุรักษ์และได้รับการดูแลสืบต่อกันมาจนถึงรุ่นที่ 5 ค่ะ
อือ
หูรุ่น
บ้านหลังนี้
หือ
ห้า
จริงบ้านหลังนี้เปิดเป็นพื้นที่ต้อนรับแขกเมื่อปีพ.ศ. 2556 พี่แต้วเป็นลูกหลานรุ่นที่ 5 นะคะเกษียณจากงานประจำแล้วก็เริ่มต้นเปิดบ้าน
ข้าวแช่
เป็นร้านอาหารด้วยเมนูข้าวแช่
ข้าวแช่
จะเข้ากับบรรยากาศบ้านมากต้องมีข้าวแช่นะคะทุกเดือนในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะครอบครัววรรณโกวิทเนี่ยจะมารวมตัวกันกินข้าวแช่ในทุกๆปีค่ะ
โอ้โห
สำหรับสูตรข้าวแช่เป็นสูตรดั้งเดิมของตระกูลค่ะโดดเด่นที่ลูกกะปิรสจะเข้มข้นเครื่องแน่นแล้วเครื่องเคียงเนี่ยประกอบด้วยพริกหยวกยัดไส้หมูห่อไข่ไชโป๊ผัดหวานปลายี่สนหมูฝอยทุกอย่างเนี่ยจะทำ
อือหือ
โอ้
อย่างประณีต
โอ้ ย
ยน่ากินอ่ะ
อุ้ย เนาะแล้วหน้าร้อนๆแบบนี้นะ แล้วรสหวานเค็มกลมกล่อมเลยสำหรับเครื่องเขากินคู่กับข้าวแช่แล้วสดชื่นเลย
เฮ้ยอันนี้หากินยาก อันนี้หากินยาก
น้ำอบควันเทียนที่แบบพิถีพิถันลอยด้วยดอกมะลิที่ปลูกเองมีกลิ่นหอมอ่อนๆกินแล้วสดชื่น ใช่ อันนี้ย่าก็ชอบที่บูมบอกก็คือขนมจีน
ขนมจีน
จีนซาว
ซาว
ซาว
น้
น้ำ
น้ำหาทานยากมาก
ใช้กะทิสด ใช่แล้วเขาคั้นใหม่ๆเคี่ยวจนได้ความครีมมี่นะใส่ขิงซอยลงไป
ำโอ้ย
สับปะรดลงไป พริกขี้หนูสวน กุ้งแห้งปั่น แล้วก็แจงรอน แล้วก็ยังมีเมนูข้าวคลุกกะปิ ข้าวผัดน้ำพริกมะขามปลาสลิดโรตีแกงหมูอย่างเงี้ย
โอ้ย อุ้ยอันนี้ชอบ
ข้าวทอดยำแหนม
ยำแหนม
คือเครื่องเขาจะจัดเต็มมากโดยเฉพาะข้าวทอดยำแหนมนะรสมันจะจัดจ้านมากดูจากที่ทิพย์กินแล้วก็โอ้ย
อันนี้เมนูโปรด
เออต้องอย่างนั้นพี่ทิพย์ต้องกินพริกทอดด้วย
เนาะนี่แล้วปั้นขลิบนึ่งไส้ปลาปกติเราจะกินปั้นขลิบแบบทอดใช่ไหม
ทอด
ทอด
อันนี้นึ่งไส้ปลาเป็นแบบสูตรโบราณเขาจะนึ่งแบบนี้แป้งจะนุ่มละมุนมาก มีกรอบโบราณใช้น้ำส้มซ่าแท้โรยกระเทียมดองเพิ่มกลิ่นและรสเฉพาะตัวค่ะข้าวตังหน้าตั้งนี่แบบโบราณเป็นเครื่องว่างของว่างสมัยก่อนต้องมีข้าวตังกรอบๆเป็นอาหารว่างทานเล่นที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เครื่องดื่มสมุนไพรแนะนำค่ะ อัญชันมะนาว น้ำมะขาม น้ำมะปี๊ดอย่างเงี้ยโอ้โห สดชื่นเลยนะคะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์ นอกนั้นนะคะวันอื่นนะคะ เปิด 11 โมงถึงบ่าย 3 อยู่ซอยดำเนินกลางใต้ถนนตะนาวเขตพระนคร
ไปต่อดีกว่า อันนี้เนี่ยบ้านนี้อายุราวๆ 160 ปีคุณ
อืม
สมัยรัชกาลที่ 5 เช่นเดียวกันเลยนะคะ บรรยากาศเนี่ยคือได้แล้วก็ดีแล้วอาหารเขาก็อร่อยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ร้านนี้เนี่ยนะเขามีงานจัดแสดงศิลปะด้วยคุณ ร้านนี้นะคะ
อืม
ร้าน Payaq Gallery Cafe and Bar ค่ะ
บ้านหลังนี้อายุ 160 กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ลับมากครับ ไม่มีที่จอดรถ ไม่มีป้ายบอกอะไรทั้งสิ้นเลย เวลาเดินเข้ามาก็จะเดินผ่านตรอกเล็กๆครับ แต่ว่าพอเข้ามาเราก็จะได้บรรยากาศแบบชุมชนเมืองในเกาะรัตนโกสินทร์แบบโบราณที่เราหาดูได้ยากครับ ซึ่งตรงนี้มันก็มีตำนานเก่าแก่พูดถึงเรื่องของเสืออยู่ แล้วก็ผมกับเพื่อนก็ มีความผูกพันมี รอยสักรูปเสือเหมือนกัน
คือเป็นตอกซอกซอยเล็กๆ แบบนี้แต่บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในถนนดินสอพระนครนั่นเองอยู่ในตรอกตึกดินค่ะ
อุ้ยบรรยากาศดี
ใกล้ๆกับเสาชิงช้าคุณไม่น่าเชื่อ
เนาะ
ว่าจะมีบ้านสวยอย่างนี้
เฮ้ย
แถวนั้นยังมีบ้านโบราณเยอะอยู่
เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในบ้านไม้เก่านะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 บ้านหลังนี้เนี่ยมีอายุยาวกว่า 160 ปี ดูแลดีมาก
ใช่
ทาสีขอบไม้บันราวบันไดแบบนี้เลยคือคลาสสิกมาก
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย สมัยก่อนคือไม้แท้อย่างเดียว
ใช่ และนี่คือคาเฟ่ลับๆนะคะ ที่อยู่ในตรอกตึกดินนั่นเองค่ะ ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อเสือไม่น่าเชื่อ นอกจากที่นี่จะเป็นคาเฟ่แล้วนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นแกลเลอรี่จัดแสดงงานผลงานศิลปะนะคะ ของเด็กนักเรียน แล้วก็น้องๆนักศึกษารวมไปถึงมีศิลปินด้วย เมนูอาหารนะคะ ก็มีทั้งเมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่ด้วยมีอาหารด้วยสปาเกตตี้โบโลเนสเนื้อค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าอันนี้น่าทานมาก
อืม
ซอสครีมเขาจะแบบเข้มข้นหอม แล้วก็กลมกล่อมมากๆ ไม่ได้เป็นคาโบนาร่าที่แบบเละเป็นน้ำมันจะมีคาโบนาร่าที่มันแบบเป็นน้ำมากๆเลยนะคะ
อืมอืม
และอันนี้ค่ะ ข้าวแกงเนื้อพม่า
หรอ
คือพม่าเขาจะแบบใส่แบบเครื่องเทศ
สูตรของเขา
สักอย่าง
ใส่เครื่องเทศลงไป
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเมนูนี้นะคะ เรียกว่าอะเมดาแหงนั่นเองค่ะ
อืม
คือเป็นภาษาพม่ารสชาติจะค่อนข้างแบบว่าเข้มข้นจัดจ้านแบบพม่าแบบแท้ๆ เนื้อตุ๋นจะหอมๆ
อืม
แล้วเป็นเครื่องเทศเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มียำถั่วพม่าค่ะ เลอเพตโตะนั่นเองนะคะ เป็นถั่วกรอบหอมมันคลุกเคล้ากับใบชาหมักนะคะ เพื่อความจัดจ้านพริกมะนาวกระเทียมเครื่องสมุนไพร
อืม
มีบลูสลัดนะคะ ข้าวหน้าไก่อบค่ะ ไก่จะหมักสูตรพิเศษของทางร้าน เขาจะมีการซูวีนะ ซูวีก็คือจะทำให้เนื้อเนี่ยมันสุกแล้วก็นุ่มมากๆ แล้วค่อยเอาไปย่าง แล้วก็ราดซอสเทริยากิ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มข้าวสวย นอกจากนี้เมนูของหวานค่ะ มีกรีกโยเกิร์ตนะ มีบราวนี่ มีน้ำเต้าหู้อินทรีย์
อืม
และเครื่องดื่มเยอะแยะอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูพยักเปรี้ยวทีนนะคะ
อืม
เกือบอ่านผิดนะคะ เครื่องดื่มผสมโซดาต่างๆ มีชา มีกาแฟด้วย หรือใครจะมานั่งช่วงแบบเย็นแบบชิลๆ เปลี่ยนโหมดอะไรอย่างเงี้ย นั่งชิลเขามีดนตรีสดด้วยคุณย่า อยู่ในตรอกตึกดินนะคะ ถนนดินสอพระนครนั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเสาชิงช้า ร้านเปิด 10 โมง ปิดไม่แน่นอน เพราะว่ามีดนตรีสด แล้วแต่ลูกค้าจะนั่งยาวๆ
เออนั่นดิ
และหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
คือตามใจลูกค้าฟังเพลงข้างนอกพร้อมสั่ง
อุ้ยแต่บูมว่ากลางคืนสวย
พยักเปรี้ยวทีนแล้วก็ฟัง
ใช
พยักเปรี้ยวพูดยากนะพยักเปรี้ยวทีน
เพล่ง และ เออแล้วก็นั่งสบายๆชิลๆ
เออ งั้นเดี๋ยวพาไปอีกร้านหนึ่งดีกว่าร้านนี้นะอายุก็เก่าแก่ไม่น้อยหน้าสองร้านเลยค่ะ
นั่นแหละ จ้ะ
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะคะเจ้าของร้านเขาบรรจงนะให้เป็นแนวแบบคลาสสิก
บรรจงร้อยเป็นมาลัยเหรอ
บรรจงร้อยเป็นอะไรเฮ้ยเป็นแบบคลาสสิก modern แต่
อ่า
อยู่ในบ้านคหบดี
ฮะ
ยุคบุกเบิก
คหบด
คี
พอดีคือคนรวยสมัยก่อนนี่ลูกเศรษฐีสมัย
หบดี อาหารก็เป็นไทยดั้งเดิมบ้านลดารมณ์ค่ะ
เรามาเห็นบ้านหลังนี้แล้วเราก็รู้สึก ชอบใจประทับใจ ถ้าที่นี่เราทำเป็นร้านอาหารน่าจะ มีความร่มรื่นมีพื้นที่ที่สวยงามนะคะแล้วบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างจะเก่าแก่มาก อาหารส่วนใหญ่เราจะเป็นอาหารไทย จะมีความเป็นไทยโบราณเยอะนะคะ
เป็นร้านอาหารไทยตำรับโบราณในบ้านคหบดียุคบุกเบิกอายุกว่า100 ปีค่ะ
โอ้ย
ซึ่ง
นี่อายุ100 ปีเหรอ
ก็ไม่น่าเชื่อเพราะเขาดูแลดีจริงๆย่าปัจจุบันนะคะเป็นร้านอาหารที่ผสมผสานความคลาสสิกและความ modern ไว้อย่างลงตัวค่ะที่บ้านลดาโลเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมตะวันตกร่วมสมัยรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6ค่ะ
โอ้โหเมนูโบราณคุณย่า
ถูกต้องค่ะและยังอนุรักษ์มรดกทางอาหารนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้
โห
พ่อเมนูโบราณ
ม้าห่อค่ะ จะใช้เป็นส้มเนี่ยแหละค่ะได้รสเปรี้ยวหวานกลมกล่อมแกงเลียงค่ะจะใส่กะทิลงไปด้วยนะคะจะ
นี่ไงมีส้มอ่ะ
ที่
มีความนัว
ย่าไม่ตอบเพราะย่าไม่เคยเห็นแกงเลียงใส่กะทิ
อันนี้ยำส้มโอดอกเข็มค่ะรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มลงตัวต่อไปเหยามะเขือค่ะเป็นมะเขือนำไปทอดก่อนแล้วนำมาผัดส่วนอันนี้มัสมั่น
ใช่
มัสมั่น
สมัน
จะใส่ทุเรียนลงไปจะได้ความนัวนะคะหอมเครื่องแกงค่ะ แล้วก็ยังจะมีพะโล้ค่ะแต่ของเขา
พะโล้เขานะคลุกคลิกมาก
จะเป็นผัดแห้งค่ะบูมขา
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อุ้ยเลิศ
เนื้อหมูก็จะนุ่มหอมเครื่องพะโล้หรือน้ำพริกอันนี้น้องชอบมาก น้ำพริกขี้กา ซึ่งเขาจะใช้พริก
ใช่
3 ชนิดในการทำไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูพริกจินดานะคะ แล้วก็พริกอีสานค่ะ
อร่อย
นอกเหนือจากนั้นยังมีข้าวแช่ เสิร์ฟมากับน้ำแตงโมปลาแห้ง หรือจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวรสชาติก็กลมกล่อมนะคะคือจะบอกว่าทุกเมนูเขาเสิร์ฟแบบนี้ เสิร์ฟแบบพรีเมียม ที่สำคัญการจัดจานเขา luxu ดูแบบให้มันเข้ากับบรรยากาศเหมือนเรากินข้าวในวังอะ
อืม
บรรยากาศสุดคลาสสิกบ้านลัดดาลมเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ อยู่แยกร่วมจิตแยกสวนรื่นฤดีนะคะ อยู่ตรงเขตดุสิตนี่เองจ้า
อ่ะพักกันสักครู่ดีกว่านะคะเบรกหน้ายังมีบ้านเก่าอีก
อ่
สักสองสา
อ่
า
มที่คุณบรรยากาศดีไม่แพ้กันเลยค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
า
อุ้ยมุมนี้สวย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะพูดในมุมนี้ตลอด
จริง
เอาล่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ
เดี๋ยวแม่ใจเย็น
เดี๋ยวต่อไม่หันแล้วเราจะไม่หันหน้าตรง
ได้
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปเป็นบ้านเก่านะคะ
สาธุขอให้คอเคสด้วย
แหม หันข้างเห็นสันจมูกสวยงาม
อยู่แล้วนี่ของแท้นะคะ
ของแท้เลยนะจ๊ะอ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าดั้งเดิม
ทุกอย่างทุกคนดั้งเดิมหมด
เหมือนบ้านที่เราจะพาไป
เหมาะกับรายการเราแล้วล่ะนะคะเพราะทุกอย่างเดิมหมดร้านกาแฟก่อนที่มีร้านกาแฟเยอะแยะมากมายคุณรู้หรือไม่ว่าร้านกาแฟร้านแรกในประเทศไทยคือ
โอ้โห อันนี้ยากเลย
อยู่ที่ไหน
ยากเลย
จะไปรู้ได้ยัง
ร้านกาแฟนรสิงห์เป็นร้านกาแฟแห่งแรกใน
นี่คือร้านแรกในประเทศไทยเหรอ
ในประเทศไทย
ประเทศไทย แล้วตอนนี้
แสดงว่าเขาต้องเป็นสภากาแฟมาก่อน
ไม่แน่ใจต้องไปดูคือมีทั้งครบทั้งอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างเลยแล้ววินเทจมากๆร้านนี้อยู่ที่พระราชวังพญาไท
อืม
เมื่อสมัยร.6เป็นพระราชวังพญาไทสมัยรัชกาลที่7เนี่ยเป็นโฮเทลพญาไทคือสมัยก่อนเนี่ยอาหารที่ขายจะไม่ใช่อาหารแบบนี้ มีมะพร้าวที่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง ซึ่งสมัยนั้นเรายังไม่ได้ทานน้ำแข็งกัน แพร่หลายอย่างในทุกวันนี้ ก็เป็นของแปลกของใหม่ค่ะเป็นถั่วกระป๋อง ซึ่งหาทานได้ยากในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในสมัยนี้ก็มีทั้งหมดเลยมีอาหารคาวหวานมีเครื่องดื่ม
ร้านกาแฟนรสิงห์
อู้
เนี่ยคุณนิกกี้เดินไปเนี่ยถ้ามีเปียสองข้างก็จะคิดว่าเป็น
ใช่
ฉันเคยไป
พจมาน เป็นร้านกาแฟแห่งแรกในประเทศไทยที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 อยู่ที่สนามเสือป่านั่นเองค่ะแล้วก็ปิดตัวลงไปในสมัยรัชกาลที่ 7 ซึ่งในปี
มีบางมุม อืม อืม
2553 มูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทได้นำร้านกาแฟนรสิงห์กลับมาอีกครั้งโดยร้านจะอยู่ในพระราชวังพญาไทเลยซึ่งเปิดให้คนทั่วไปเนี่ย
ฉันเคยไปเขามีจัดอีเวนต์ด้วย
ใช่เขาจะจัดงานบ่อยๆที่นี่นะคะคือเปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้าไปทานอาหารไปทานขนมเครื่องดื่มได้แต่ขอให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ
อืม
ที่ร้านกาแฟนรสิงห์นั้นมีครบทั้งเมนูคาวหวาน
อ๋อ
เมนูในร้านจะเป็นสูตรดั้งเดิม มีการประยุกต์ร่วมสมัย โอ้วันนี้คุณนิกกี้นะคะ
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยแต่งตัวนะคะ ครบเลยนะคะ เมนูแนะนำคือข้าวสตูซี่โครงหมูจ้ะอยากให้ไปลองเลยนะคะ
อือหือ
แล้วก็มีเนื้อตุ๋นน้ำใส มีชุดหมูเค็ม
โอ้ยอันนี้
เสิร์ฟมาพร้อมกับ
บูม
อันนี้ของอูม
ขนมปังปิ้งและพริกขิงปลาดุกฟู เมนูขนมหวานก็มีขนมปังสังขยาใบเตย
นี่คือแบบ สโคนอะ
ทานน้ำชาก็ได้จ้ะ
ไฮทีไฮที
ใช่ นี่คือชุดน้ำชามาริยัสนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับสโคนและ shortbread จากวังรื่นฤดีค่ะ มีครีมและราสเบอร์รี่ซอสมาให้ด้วย
อือหือ
ส่วนเมนูเครื่องดื่ม โอ้ตายแล้วจิบแล้วดูแบบผู้รักมากดีมาก
ก็จริง
หน้าวีตาโตเลย
เมนู <laughs> เครื่องดื่ม ต้องสั่ง ส้มจี๊ดบ๊วยโซดา
บ๊วยโซดา
ส้มจี๊ดบ๊วยโซดา โอ้โห ส้มจี๊ดก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ
โห
อืม
มีความบ๊วยโซดาเข้าไปอีก
ไม่แต่ว่า ตัดเค็มนิดๆนะ
นิดหนึ่ง
ใช่ และมีอเมริกาโน่เย็นด้วยไปสั่งนะคะ ร้านกาแฟนรสิงห์เปิดทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง5โมงครึ่งค่ะเสาร์อาทิตย์8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งพระราชวังพญาไทถนนราชวิถีย่านราชเทวีตรงนี้ค่ะ
สวยสวยมาก
สวยเนาะ
จริง
แต่งตัวแบบ
ๆเพราะว่าเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นในมุมนี้ในละครย้อนยุคนะ
เรียบร้อยแล้วไปถ่ายรูป หลายเรื่องพี่ว่า
ใช่
งั้นเดี๋ยวพาไปอีกร้านนึงอันนี้ก็เป็นคาเฟ่ชื่อว่า Unbranded Cafe ค่ะ
อืม
ซึ่งก็อยู่ในบ้านเหมือนกันเป็นร้านลับๆโรงแรมเก่าแก่ย่านเทเวศ
โหเทเวศ
จะเป็นแนวไหนอาหารจะเป็นแบบไหนแต่แพทว่าพออยู่ในย่านแบบนั้นอ่ะมันจะมีความทันสมัยขึ้นมานิดนึงเขาจะเสิร์ฟอะไรนะไปดูกันค่ะ
อืม
พี่เปิดโรงแรมมาเนี่ยพี่ทำอาหารเช้าให้แขกทานใช่ไหมคะก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนนอกมาทานเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นโรงแรมลับมากเลยมาเดินทางมายากไม่มีที่จอดรถคราวนี้บังเอิญว่าด้วยความที่ มันคงอร่อยหรือไงไม่รู้มีรีวิวคนข้างนอกก็เริ่มเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราก็น่าจะต้องทำครัวให้จริงจังก็เลยเปิดคาเฟ่เล็กๆขึ้นมาแต่ตอนนั้นอะไม่ได้คิดว่าจะต้องตั้งชื่ออะไรก็เลยงั้นไม่ต้องมีชื่อละกันก็เลยเรียกว่า Unbranded Cafe
ก็ไม่ต้องมีชื่อพอไม่มีชื่อก็เลยเป็น
เออ
unbrand unbrand ก็คือไม่ต้องมีแบรนด์เป็น
เออ
unbranded cafe ค่ะเป็นคาเฟ่ลับๆที่ซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมพระนครนอนเล่นค่ะ
อ๋อโรงแรมนี้รู้จัก
พระนครนอนเล่นโรงแรมเก่าแก่อายุราว50 ปีเป็นร้านเล็กๆบรรยากาศสไตล์วินเทจคลาสสิกเปิดมานะคะนานกว่า10 ปีค่ะเมนูขึ้นชื่อก็คือครัวซองเป็นเมนูแรกที่ทำขายนะคะและเป็นเจ้าแรกๆในไทยก่อนที่จะเพิ่มเมนูอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็น
อืม
sourdough roll ขนมปังต่างๆนะคะอีกหนึ่งความพิเศษของที่นี่ก็คือเขามีโรงทำขนมปังเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ขนมปังแบบเนี้ยหน้าตาสดๆใหม่ๆแล้วโอ้โห
อุ้ย
กรอบๆโอ้โห
อุ้ยอุ้ยช็อกโกแลต
ครัวซองเหรอ
ให้มาที่ร้านนี้ค่ะเพราะว่าเขาทำสดใหม่ทุกวันแถมเมนูที่ให้เลือกนะมีเยอะแยะมากมายไม่ใช่มีแค่ครัวซองนะ
โอ้ โหขนมอบน่ากินมาก จ้ะ
มีทั้ง plain ครัวซองครัวซองช็อกโกแลตครัวซองสตรอเบอรี่ครัวซองราสเบอรี่
อือหือ
cinnamon roll แอลมอนด์หรือจะเป็นในส่วนของพิซซ่าก็มีค่ะพิซซ่าก็มีทั้ง Hawaiian สับปะรดหรือจะเป็นเปปเปอโรนี่
อ่า
นี่
น่ากิน
ความพิเศษอยู่ที่ตัวแป้ง เพราะเป็นสูตรหมักข้ามวันน้ำตาลต่ำย่อยง่าย
อ่า
โอ้โหถูกใจสายสุขภาพด้วยแล้วก็
ดีเลย โอ้โหหมิวชอบเลยย่อยง่ายปกติหมิวไม่ค่อยย่อยไงกินไม่ค่อยย่อย
ใช่ จริง นอกเหนือจากตัวพิซซ่าแล้วนะคะ ที่แป้งเขาดีมากๆแล้วเนี่ยนะเขายังมีเมนูที่เป็นอาหารจานเดียวด้วย
อืม
คือหมิวว่าเปิดด้วยครัวซองก่อน <laughs> แล้วหมิวก็มากินพิซซ่าต่อใช่ซึ่ง
พิซซ่าต่อไม่เป็นไรเขาย่อยง่าย
เขาย่อยง่ายซึ่งอันเนี้ยก็คือเขาบอกว่าทำมาเพื่อให้ทุกคนที่มากินแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะมี
เออ
cheat day ที่ก็ไม่รู้สึกผิดมาก
ชาม
ส่วนอันนี้สปาเกตตี้กะเพราหมูตุ๋นค่ะ ซอสกะเพราของเขาเข้มข้น หมูตุ๋นเนี่ยนุ่มละลายในปากเลยนะคะ
อืม
ส่วนใครเป็นสายข้าวก็มีค่ะ ข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้ง
อืม
เฮ้ยเฮ้ย ดูดี
ดูดีมากจริง
รสเข้มข้นจัดจ้านออกเปรี้ยวนำตามแบบฉบับต้มยำนะคะ ส่วนเครื่องดื่มของเขามีให้เลือกเยอะมาก มี Dirty Coffee ค่ะ มัทฉะ Dirty Mixed Berry Coffee Nutella Coffee หรือจะเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ บอกเลยว่าดีทุกเมนู แล้วก็มี Wake Me Up Smoothie นี่
อื
นี่เมื่อกี้ตาหมิวโตเลยเห็นไหมล่ะ
มตื่นเลย เจอ Wake Me Up เข้าไป
เจอ Wake Me Up Strawberry เข้าไปนะคะ พอเขาใส่ทั้งสับปะรด สตรอเบอรี่บลูเบอรี่เสาวรส
อือหือ
Wake ไหมล่ะ Wake ไหมล่ะถูกต้องพิกัดร้านอยู่ในโรงแรมพระนครนอนเล่น
วิตามินซีเพียบ
ซอยเทเวศ1เขตพระนครเปิดทุกวันตั้งแต่7โมงจนถึง3ทุ่มนะจ๊ะ
ดูดีอ่ะอันนี้ดูดีมาก
โรงแรมนี้น่ารักเป็นแบบว่าต่างชาติชอบมาพักมากขนมอบเขาน่ากินทุกอย่าง
อันนี้ดูดีมาก เนาะ เนาะอ่ะไปกันต่อดีกว่าวันนี้จะพาไปลำปาง
อ่
เจ้า
ลำปางเนี้ยเป็นเหมือนกับจุดเช็คอินเลยนะสถานที่ที่จะพาไปเนี่ยนะคือเก่าแก่เป็นบ้านเก่าเลย133
า
ปีค่ะซึ่งเป็นเหมือนแบบ
โหเก่ามาก
ซึ่งเป็นอาหารไทยในคฤหาสน์
อุ้ยนี่ไง
ในคฤหาสน์จริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้เข้าคฤหาสน์
บ้านพระยาสุเรนบายมาดามมูเซอร์นั่นเองนะคะ
อุ้ยทำสวย
อยู่สี่แยกตำบลศพตุ๋ยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนั่นเองใกล้สี่แยกมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตลำปางนั่นเอง
อืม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 ก็จัด
ที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารในคฤหาสน์โบราณจริงๆเลยอะ
อืม
133 ปีค่ะคนลำปางเนี่ยรู้จักกันดีนะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย8 ไร่ค่ะโดยเจ้าของบ้านเนี่ยมีแนวคิดว่าจะต้องอนุรักษ์บ้านหลังนี้เนี่ยให้เป็นศูนย์กลางร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวมีจุดถ่ายภาพและเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยนะคะและนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะได้เข้ามาแล้วทำไมศึกษาประวัติศาสตร์คุณ
ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะ
แล้วก็ตำนานต่างๆแบบของสำคัญต่างๆของเมืองลำปางนะคะการตกแต่งของร้านเนี่ยเขาก็ยังคงเอกลักษณ์ความเก่าแก่ไว้ทุกอย่างครบถ้วนเลยโดยใช้ฝีมือช่างไม้แบบโบราณนะคะเห็นจากโครงสร้างอาคารคุณเสาไม้เอ่ยอะไรเอ่ยแล้วเขาเนี่ยต่อไม้ตามเทคนิคช่างสมัยก่อน
อืม
สมัยนี้อาจจะตอกปูหรืออะไรแต่อันนี้คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม้ล็อกอะ
อ่
อืม
ที่มันเป็นล็อกกันนะคะ และในส่วนของอาหารที่ร้านบ้านพระยาสุเรน by มาดามมูเซอร์เนี่ยนะคะ เน้นเมนูอาหารไทย รสชาติจัดจ้าน แล้วก็อาหารพื้นถิ่นหลากหลายเมนูเลยนะคะ มีเมนูยอดนิยมนะคะที่สั่งกันอย่างเงี้ยคุณ ยำส้มโอกุ้งสด
โอ้ยอยากกิน
นี่ หมูสโรงกุ้งสโลงเงี้ยโอ้โหคือแบบ หาทานยากอะทำยากอะนะแล้วก็มีหมี่กะทิโบราณ มีแกงฮังเลนะคะ เมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็ได้รับความนิยมก็เยอะแยะมากมาย อย่างเช่น signature คือ Tropical Sunshine นะคะ แล้วก็ Rose de Rosy นั่นเอง ไปกันได้สำหรับใครที่ขึ้นเหนือไปเที่ยวลำปางนะคะ ที่บ้านพระยาสุเรน by มาดามมูเซอร์อยู่ที่สี่แยกตำบลสบตุ๋ยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10โมงครึ่งไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะ อย่าลืมไปเที่ยว
พรุ่ง
เนาะพรุ่งนี้
กัน
นี้วันเที่ยว
แล้วอ่ะอุ้ยวันนี้ได้ข้อมูลเยอะเลยนะ
ค่ะ
ไปให้หมดเลย
ใช่ คุณไปไหนก็ได้หมดเลย คือ
ถูก
ใช่
เราแนะนำหมดแล้ว ใครชอบแบบแนวสไตล์แบบวินเทจหรือว่าอะไรหรือจะไปเที่ยวทุกวันก็ได้
มีหมด
ถูกต้อง
ไปได้เลย เพราะว่าเขาเปิดทุกวันกันนะคะ ในแต่ละสถานที่ที่เราแนะนำ
วันเที่ยวคือทุกวันของพวกเรา
ใช่จ้า
ถูกต้องทำงานไว้ก่อนค่ะวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนค่ะพวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงกำลัง
ยกกำลังแจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋ว
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ